ธรรมทั้งหลายไม่มีตัวตนนี่คือบทสรุปที่พระพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์แสดงธรรมทุกครั้งพระองค์จะพูดคำนี้เสมอสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงคือสภาวะปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนะ ไม่มีตัวตนอยู่จริงดังนี้พระพุทธเจ้าจะบอกอย่างนี้เสมอแม้แต่ธรรมะที่ตถาคตได้แสดงก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงเช่นกัน พระองค์พยายามเน้นให้พวกเราทั้งหลาย ได้คลายออกจากความยึด พระองค์ทำทุกวิถีทางให้พวกเราไม่ยึดถือสิ่งใดๆนั่นเองแม้แต่ตัวธรรมะด้วยนะ อาจารย์ก็จะอธิบายเป็นลักษณะให้ละเอียดขึ้นมา ธรรมทั้งหลายหมายความว่าสภาวะปรุงแต่งนะอาจารย์จะไม่พูดถึงของหยาบๆที่เป็นกายที่เป็นวัตถุธาตุไม่เอารูปธรรมทั้งหลายไม่เอานะเอาเป็นจิตตัวเดียวดีกว่าเอาตัวที่มันปรุงแต่งดีกว่า สภาวะปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงตั้งแต่กาลไหนๆละ พระองค์พยายามชี้ให้พวกเราเห็นแต่เนื่องจากว่าอวิชชาที่ครองหัวใจพวกเราอยู่ จึงไปเห็นว่ามันมีตัวตนความคิด นี่คือภายในเลยเราเข้ามาดูภายใน ความคิดเนี่ย ที่เรากำลังคิดกำลังพูดอยู่ในใจนะพอคิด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 แล้วมันก็ทุกข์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 นะคิดจนเป็นโรคประสาทโรคซึมเศร้านะ ทั้งๆที่มันไม่มีตัวตน พวกเราเห็นว่ามันมีตัวตน ทำไมพวกเราถึงเห็นว่ามันมีตัวตนทั้งๆที่มันจับต้องไม่ได้ พวกเราเข้าใจตรงนี้เนาะ ความคิดเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ถูกไหมอุปมาเหมือนคลื่น โทรศัพท์ คลื่นโทรศัพท์เนี่ยมันมี แต่มันจับต้องไม่ได้มันมีอยู่ใน สมมุติที่พวกเราตั้งกันขึ้นมาให้มันมีมันก็เลย กลายเป็นเรื่องที่มันมีเพื่อจะได้คุยกับพวกเรา แต่ตัวตนของมันจับต้องไม่ได้มันต้องมีเครื่องมือเพื่อมาใช้ในการแปลงเพื่อจะใช้ในการ ให้มันแปลสภาพกลายเป็นภาพเป็นเสียงนั่นเป็นเรื่องของสัญญาณ ความคิดก็เช่นเดียวกัน จิตเขาสร้างเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาเพื่อมาใช้ในการเรียนรู้แต่เครื่องมือตัวนี้โยมสุรัตน์ปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายแป๊บ ความคิดเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่จับต้องไม่ได้พวกเราเข้าใจตรงนี้นะ มันจับต้องไม่ได้มันรักษาให้คงอยู่ก็ไม่ได้ บอกให้ความคิด คิดแต่เรื่องบวก บอกได้ไหมถ้ามันมีตัวตนก็บอกมันได้ถูกไหม แต่ความคิดมันบอกไม่ได้เลยบอกให้มันมีให้มันคิดแต่เรื่องดีเรื่องบวก มันบอกไม่ได้เลยมันเดี๋ยวก็คิดบ้างเดี๋ยวมันก็ไม่คิดเดี๋ยวมันก็คิดเรื่องดีบ้างคิดเรื่องไม่ดีบ้างถูกไหม บังคับไม่ได้เลยบอกไม่ได้ อะไรก็ตามที่บังคับไม่ได้ นั่นเป็นสภาวะที่ไม่มีตัวตนทั้งสิ้น ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราทั้งสิ้น เพราะจับต้องไม่ได้บังคับก็ไม่ได้ ถูกไหมพวกเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนบังคับความคิดกันได้ไหม ถ้าใครบังคับความคิดได้นะบอกให้เขาคิดแต่เรื่องดีๆตลอดเวลา บอกได้ไหม ถ้าบอกไม่ได้เมื่อไหร่แสดงว่าเขาบังคับไม่ได้แล้ว ง่ายๆแค่นี้เอง เมื่อบังคับไม่ได้จับต้องก็ไม่ได้ก็แสดงว่าเขาไม่ได้มีตัวมีตน การที่ สัตว์โลกทั้งหลายไปเห็นว่ามีตัวตนเพราะอวิชชา ความไม่รู้ของจิตจิตถึงไปถือครองว่ามีตัวตนพระพุทธเจ้าพยายามชี้ให้พวกเราเห็นว่า ธรรมชาติเหล่านี้เขาไม่เคยมีตัวตนนะ เขาปั้นภาษาสมมุตินี้ขึ้นมาปั้นโลกสมมุตินี้ขึ้นมา พอได้แล้วกับการไหลไปกับความคิดปรุงแต่ง พระองค์พยายามชี้ให้พวกเราได้ คลายออกมาจากความหลงยึดสิ่งเหล่านี้เพราะความคิดไม่มีตัวตน เสียงที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีตัวตนนะ ใครเห็นว่าไม่มีตัวตน ก็เตรียมบรรลุธรรมตอนนี้เดี๋ยวนี้ การนึกก็เช่นเดียวกันขณะที่เรานึกนู่นนึกนี่ทุกครั้งที่เราคิดมันก็มีภาพมาด้วยเสมอนั่นแหละ การนึกเป็นภาพเป็นมโนภาพเนี่ย มันก็ไม่มีตัวตนเช่นกัน ถ้าการนึกมันมีตัวตนอยู่จริงเราก็บอกเขาว่าให้นึกเห็นแต่ภาพสวยๆงามๆลองนึกดูซิทุกท่าน นึกให้เห็นภาพที่แบบสวยๆงามๆตลอดเวลาเลย ใครสามารถนึกภาพพระพุทธเจ้าได้บ้าง นึกภาพพระพุทธเจ้าให้อยู่ต่อหน้า ให้เห็นภาพพระพุทธเจ้าภาพนี้ตลอดเวลาเลยตั้งแต่ตื่นยันหลับนับแต่นี้จนกว่าจะตายเลย ใครทำได้เรียกว่าทรงฌานทรงกสิณนะแต่ก็ทรงได้ไม่นานหรอกสักพักหนึ่งภาพก็จะหาย ถูกไหม ใครสามารถนึกภาพทรงภาพไว้ได้บ้าง ขนาดผู้ทรงฌานนะ ยังทรงภาพไม่ได้เลย เพราะอะไรเพราะเขาไม่มีตัวตน เขาเกิดขึ้นมาจากการปรุงแต่งถูกไหม เมื่อพวกเรายอมรับความข้อนี้ได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะพระองค์สอนว่ามันไม่มีตัวตนไงเรายอมรับตามที่พระองค์สอนไปเลย เพราะพวกเรายอมรับได้ว่าอ๋อการนึกเนี่ยมันก็ไม่มีตัวตนแล้วเราไปทุกข์กับการนึกทำไมเนี่ย เราก็บรรลุธรรมง่ายๆเลยมันแค่นี้เอง จิตยอมรับให้มันได้ อารมณ์ก็เช่นเดียวกัน อารมณ์เนี่ยบังคับไม่ได้จับต้องก็ไม่ได้ เราบอกให้อารมณ์มันมีความสุขตลอดเวลาเลยได้ไหมนึกถึงอารมณ์สุขลองนึกซิอารมณ์สุข นึกยังนึกไม่ได้เลยนึกอารมณ์สุขหน้าตาเป็นไงนึกไม่ออกเลยเอาใครบางคนเนี่ยนึกอาจจะนึกได้นะเอาลองนึกดูอารมณ์มีความสุข นึกอารมณ์แบบเนี้ย ให้มีอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาเลยนับแต่นี้จนกว่าจะตายลองนึกสิ ถ้าใครทำได้จะได้ไปเกิดในสุคติ <laughs> พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เกิดนะอย่าไปอยากเกิดกัน อารมณ์สุขพวกเราก็เรียกว่าบุญก็ได้ เรียกว่ากุศลก็ได้ สิ่งเหล่านี้มันมีตัวตนไหมสิ่งที่เราเรียกว่าบุญกุศลเนี่ยซึ่งเป็นอารมณ์แหละเป็นอารมณ์สุขนั่นเอง อารมณ์สุขเนี่ยมันมีตัวตนไหมถามหน่อย จับต้องได้ไหม รักษาให้มันทรงอยู่ตลอดกาลได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ก็มันไม่มีตัวตนไง ยอมรับตรงนี้ได้ไหม พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีตัวตนเนี่ยยอมรับได้ไหม <laughs> หรือว่าเราจะเถียงพระพุทธเจ้าดี ใครยอมรับความข้อนี้ก็บรรลุธรรมตัวนี้แหละมันง่ายๆแค่นี้ ทีนี้ขณะที่พวกเรากำลังได้ยินเสียงอยู่นี้กำลังรู้ถึงเสียงอยู่ตอนนี้ ตอนนี้กำลังรู้ถึงเสียงอยู่เนี่ย บังคับให้มันรู้ตลอดเวลาได้ไหมรู้ถึงเสียงอย่างเดียวเนี่ยตลอดเวลาเลย ให้รู้ถึงเสียงตลอดเวลาห้ามไปรู้อย่างอื่นให้รู้แต่เสียงอย่างเดียว บังคับได้ไหมจับต้องได้ไหมอาการที่กำลังรู้อยู่ตอนนี้ จะเรียกว่าผู้รู้ก็ได้หรือจะเรียกว่าอาการรู้ก็ได้ อาการรู้เนี่ยมีตัวตนไหม ดูดีนะ เนี่ยใครกำลังได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ พอมีเสียงมาปุ๊บก็รู้ พอเสียงหายไปก็หายอีกแล้ว ตัวรู้ทำงานก็ต่อเมื่อมีสิ่งมากระทบมันถึงทำหน้าที่รู้ถ้าไม่มีสิ่งมากระทบมันก็หายมันก็ว่าง เห็นไหมว่ามันไม่มีตัวตนเลย ไอ้ตัวรู้อาการรู้เนี่ย แล้วเราอยู่ไหนอะสรุปแล้วเราอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีเราเลย ใครเข้าใจความข้อนี้ก็บรรลุธรรมตอนนี้ง่ายๆแค่นี้พระพุทธเจ้าสอนพวกเรา เห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ย นามธรรมเนี่ยมันไม่มีตัวตนเนี่ยตามนี้แหละ จบแล้ว เข้าใจง่ายๆแค่นี้บรรลุธรรมง่ายๆแค่นี้เข้าใจให้ได้นะ สังเกตดีๆอย่างลงที่จิตของพวกเราดีๆธรรมะมันอยู่ตรงนี้แหละท่านทั้งหลายความพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้แหละ ความบริสุทธิ์มันอยู่ตรงนี้แหละ นี่คือคำอธิบายแบบชัดๆ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้ เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ